จักรวาลเบื้องบนท่านกำลังส่งมอบของขวัญพิเศษสิ่งใดมาให้กับดวงชะตาของคุณในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่านในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตาให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะ แม่หมออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ แม่หมอเชื่อนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่คุณได้เข้ามาพบมาเจอได้เข้ามาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวทุกท่าน ดึงคุณให้ได้เข้ามาเจอคลิปนี้ และต้องมีบุญสัมพันธ์มีดวงสัมพันธ์กันกับแม่หมอด้วยนะ พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะวันนี้กี่โมงกี่นาทีขณะเปิดมาเจอคลิปแม่หมอทำภารกิจอันใดสิ่งใดกันอยู่บ้างคะมารายงานตัวกันนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังแม่หมอได้ไม่นานเป็นครั้งแรกนะคะแม่หมอยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเป็นกัลยาณมิตรสายบุญร่วมกันนะแม่หมอชื่อแม่หมอน้ำฝนนะคะ ใครที่ติดตามรับฟังแม่หมอมานานแล้วนะคะ เป็นหลายเดือนหลายปี <laughs> จะพูดว่าหลายปีก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแม่หมอจริงๆเพิ่งจริงๆแม่หมอดูไพ่มาหลายปีแล้วนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะติดตามแม่หมอมาหลายปีแล้วจริงๆ แต่ว่าเพิ่งมาทำ คลิปที่มาอ่านไพ่นะคะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของดวงชะตาชีวิตนะคะ ได้ประมาณ1ปีเต็มๆนะใครที่ติดตามแม่หมอ มาตั้งแต่ต้นนะคะ มารายงานตัวยกมือขึ้นได้เลยนะคะ <laughs> วันนี้แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานต่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ สัมผัสได้ถึงพลังงานพิเศษจริงๆในวันนี้นะคะ เหมือนท่านอยากจะส่งมอบของขวัญพิเศษ รางวัลพิเศษมาให้กับดวงชะตาทุกท่านนะคะ ทุกท่านจึงได้มาเจอคลิปนี้นะ มาดูกันนะคะว่าท่านอยากจะมอบสิ่งใดมาให้ พลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ เบื้องบนนะคะ ให้แสงสว่างให้คำตอบกับดวงชะตาทุกๆท่านนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ ว้าว โอ้โหนะคะ คุณได้ไพ่เดอะซันมาใบแรก พลังงานของคุณไม่ธรรมดา พลังงานของคุณคือคนที่ เอาชนะจิตตนเองได้ ตอนนี้นะ ดวงชะตาของคุณตอนนี้แสงสว่างในดวงชะตาของคุณคือสว่างออร่าจนแสบตาไปหมดเลยจริงๆค่ะ พลังงานของคนที่ยกระดับจิตของตนเอง พลังงานของคนที่ ประตูโชคประตูทรัพย์ของคุณคือเปิดที่สุดเลยนะคะ ถ้าไพ่เดอะซันขึ้นเลข19นะ ใครที่มีเลข1เลข9ในดวงนะคะ โอ้โหนะคะแม่หมอบอกได้เลยว่า คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ให้คุณน้อมรับพลังงานไพ่ตั้งแต่ใบแรกเลยไพ่เดอะซันขึ้นมาเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าคุณผ่านช่วงเวลาของค่ำคืนอันมืดมิดในจิตวิญญาณในดวงชะตาของคุณมาเรียบร้อยแล้ว พลังงานของการที่ก่อนที่จะ คุณจะได้มาเห็นไพ่ The Sun ใบนี้นะแม่หมอเชื่อว่าโอ้โหไม่รู้ว่าค่ำคืนอันมืดมิดของคุณมันยาวนานแค่ไหนนะ แต่วันนี้มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับของขวัญพิเศษที่คุณจะได้รับรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่จากเบื้องบนจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่ท่าน เหมือนท่านยิ้มท่านเมตตาท่านยินดีปรีดาจิตของคุณประภัสสรเป็นจิตดั้งเดิมที่ประภัสสรมากๆจิตสว่างไสวมากๆนะคะ พลังงานของคุณเองนะคือมันเหมือนกับว่าตอนนี้ ความสว่างตรงนี้เกิดจากอะไรเกิดจากที่คุณว่างวางปล่อย กับอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคุณอยู่ในเส้นทางของความสงบ คุณปลง ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าปลงได้ไหมนะแต่มันมีพลังงานนี้ที่แม่หมอได้ยินจริงๆว่าหลายๆท่านแบบรู้สึกปลง ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะชีวิตของคุณณเวลานี้ มันยังไม่ได้ผ่านพ้นปัญหาทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ใช่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณดีแบบโอ้โหนะคะ perfect ไม่ใช่นะ คุณสามารถยิ้มได้ในทุกๆวันแม้กระทั่งวันที่คุณก็ยังมีปัญหาอยู่อะไรหลายๆอย่างที่คุณรอคอยมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะวันนี้ แต่คุณก็ ยังรู้สึกยิ้มได้ คุณก็ยังรู้สึกหัวเราะได้คุณมาฟังแม่หมอคุณก็รู้สึกยิ้มไปตามแม่หมอเพลินๆได้ จิตของคุณประภัสสรจิตของคุณถึงพร้อมแล้ว พลังงานนี้จึงเป็นของคุณคุณจึงได้เข้ามาฟังแม่หมอวันนี้ คุณรอรับรางวัลใหญ่ได้เลยจริงๆ ขนลุกเลยค่ะเห็นไพ่ The Sun มาใบแรกคือขนลุกไปตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยตอนเนี้ย นะคะด้วยความสัตย์จริงนะคะ เหมือนพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่พิเศษมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เหมือนท่านรับ ได้ถึงพลังบารมีบุญที่คุณส่งกระแสให้มาตลอด เวลาที่คุณอธิษฐานจิตเวลาที่คุณแผ่เมตตาเวลาที่คุณสวดมนต์เวลาที่คุณเจริญภาวนา เจริญสติ หรือการที่คุณดูรู้ลมหายใจมีสติดูรู้ตัวทั่วพร้อมในแต่ละวินาทีที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันก็ตามนะ บารมีบุญนี้แผ่ออกไปถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นทางพุทธไม่ว่าจะเป็นทางเทพ รับรู้สะเทือนเลือนลั่นจักรวาลไปทั้งหมดเลยจริงๆค่ะ นะแม่หมอเห็นแบบนั้นนะคะแล้วจิตของคุณคือใหญ่กว่าปัญหาที่คุณมีมากๆณเวลานี้ นะนี่คือดวงชะตาของคุณเลยนะคะไพ่ใบแรกมายืนยันว่าแบบ เร็วๆนี้นะ เร็วๆนี้คือคุณได้รางวัลใหญ่ เร็วๆนี้คุณจะได้โชคใหญ่ เร็วๆนี้ดวงคุณเปิด เร็วๆนี้คุณจะต้องได้ของขวัญพิเศษบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ใบที่2ที่คุณได้ ความสำเร็จมาถึงดวงชะตาของคุณแล้ว พลังงานไพ่6ไม้ เห็นไหมคะว่านักรบผู้นี้เดินทางออกไปสู่สนามรบไม่รู้ว่าผ่านมากี่สนามรบแล้ว สู้สุดใจนะคะ แล้วก็รอดมาได้ <laughs> รอดมาได้และได้ชัยชนะกลับมาด้วยนะคะ พลังงานของการที่เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของสัญลักษณ์ของการได้รับชัยชนะกลับมา ไม่ตายในสนามรบ <laughs> ไม่รู้นะว่าตายแล้วฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ารอดกลับมาได้ แล้วคุณก็รอดพ้นรอดผ่านมาได้ทุกครั้ง ไพ่ใบนี้สื่อมาในเรื่องอะไรอีกนะคะ งานบางอย่างที่คุณทำมันเหนื่อยมากเลยนะ แล้วมันก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ต้องทำ เป็นทั้งผู้นำให้กับตัวเอง เป็นทั้งผู้นำให้กับคนอื่น เป็นคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบตั้งแต่ตื่นขึ้นยันเข้านอน ปัญหาอะไรก็ตาม คิดอะไรไม่ออกก็เรียกหาคุณนี่แหละ ทำอะไรไม่ได้ อะไรไม่ผ่านก็เรียกหาคุณนี่แหละ ไม่รู้นะว่าคุณอยู่ในพื้นที่แบบนี้หรือเปล่า แต่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ คือถึงแม้ว่าจะมีคนที่ช่วยทำช่วยจัดการปัญหา แต่คุณเป็นหลัก คุณเป็นหลักแล้วคุณเป็นเสาหลักจริงๆนะคะ คุณเหนื่อยนะ ในบางวันคุณเหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยจริงๆ แต่บางทีไม่มีใครสนใจว่าคุณเหนื่อยไม่เหนื่อย <laughs> ป่วยก็ต้องไปทำงานด้วยบางครั้งอะนะคะ มันหยุดไม่ได้ บางครั้งเหมือนไม่อยากเอาอะไรเลยก็มี บางทีมันเบื่อ มันเป็นเบื่อหน่าย บางคนเบื่ออาหารในช่วงนี้นะคะ หรือว่าบางทีแบบกินข้าวก็ไม่เป็นเวล่ำเวลาหรอกนะคะ เพราะว่าแบบบางทีเวลามันไม่ได้แบบจะมาแบบมีเวลาแบบตรงเวลาได้ขนาดนั้นน่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ บางครั้งความเหนื่อยล้าร่างกายมันก็พาใจคุณล้าไปด้วยในบางวันนะ แต่พอตื่นขึ้นมาพักลุกขึ้นสู้ใหม่ ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ ในดวงชะตาของคุณคู่ควรนะ ไพ่ใบนี้คือคู่ควรกับชัยชนะที่คุณจะได้รับนะคะ พลังงานไพ่ Two of Wands 2ไม้ โลกทั้งใบอยู่ในมือคุณนะคะ <laughs> คุณเห็นไหมว่าเหมือนถือลูกแก้วสารพัดนึกไว้ คุณเคยได้ยินเรื่องของการมีลูกแก้วสารพัดนึกไหมคะ บางคนเข้าปฐมฌานได้ บางคนเข้าสู่ เหมือนเข้าสู่สมาธิกรรมฐาน เหมือนคุณจะเห็นเป็นลูกแก้วใสๆ เห็นเป็นแสงลำแสง ที่ออกจาก ตรงกลางหน้าผาก ตรงตา ตรงตัวของคุณอย่างเงี้ยนะ จะเห็นเป็นแสงลำแสง เป็นสีต่างๆ เป็นลูกแก้วนะ หรือบางคนนะ มีลูกแก้วสารพัดนึกที่เป็นของเก่าของเดิมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติภพชาติ บางคนอยู่ในสายยานที่อยู่ในภพของภพภูมิของพญานาค องค์ปู่พญานาค พลังงานของคนที่มีพลังงานของคนที่มีทวยเทพ ปกปักรักษาคุ้มครอง องค์พ่อพระพิฆเนศ องค์ปู่ท้าวเวส องค์พ่อสายทางเชื้อสายทางจีน แม่หมอไม่รู้ วันนี้รู้สึกไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นะ แต่วันนี้สัมผัสได้ถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเชื้อสาย ที่เป็นสายทางจีนนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านใครมีไหมนะ แต่แม่หมอเรียกชื่อท่านไม่ถูกนะ แม่หมอเห็นท่านนะ แต่ว่าเรียกชื่อท่านไม่ถูกต้องขอกราบขอประทานอภัยจริงๆนะคะ แต่แม่หมอเห็นแบบนี้แล้วก็เหมือนมีลูกแก้วสารพัดนึกเนี่ย ติดตามดวงชะตาของคุณมา แล้วบางครั้งนะ เวลาที่คุณนึกอะไรบางอย่างที่คุณติดขัดหรือคุณอยากได้ มันเคยเกิดความอัศจรรย์ใจบางเรื่องในชีวิตของคุณผ่านมาแล้ว หลายๆครั้งของชีวิตนะ คุณใช้แก้วสารพัดนึกนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ขนลุกมากเลย <laughs> จริงๆค่ะ ขนลุกมากเลย บางท่านเองอยู่ในเส้นทางของนักรบบูรพกษัตริย์ บางท่านเองนับถือองค์ สมเด็จพระนารายณ์ พระนเรศวร พระสุพรรณกัลยา วีรบุรุษวีรสตรีไทย นะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วพลังงานขึ้นมาเนี่ยบอกคุณว่า วันนี้นะ คือถ้าจิตคุณนิ่งๆ ถ้าจิตคุณนิ่ง จิตอยู่ในสภาวะของการมีกำลังจิตที่มาก ถ้าคุณปลดล็อกบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คลี่คลายพลังงานลบออกไปจากจิตของคุณได้ จิตของคุณมันจะใสเหมือนแก้วสารพัดนึกแล้วบางอย่างที่คุณอยากจะให้มันเกิดในชีวิตนะ มันจะเกิดขึ้นทันทีทันใด ไม่นานเกินรอ ไม่เกิน3วัน7วันเกิดขึ้นแน่นอน และแม่หมอมั่นใจมาก เพราะว่าไพ่เดอะซันมาใบแรก นี่แหละคือความพิเศษในตัวคุณที่คุณต้องรู้ได้แล้ว ที่คุณต้องเอาพลังพิเศษนี้ออกมาใช้ได้แล้วนะคะ ไพ่ใบที่4ที่คุณได้ไพ่2ดาบ 2ดาบเป็นพลังงานของการที่บางคนยัง ยังไม่กล้าตัดสินใจในบางเรื่อง บางคนยังไม่ปล่อยวางในบางอย่าง ไพ่สองดาบเป็นพลังงานของคนที่ต้องบอกว่า เหมือนคุณรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนคุณรู้สึกไม่มีใครเข้าใจ คุณรู้สึกน้อยใจอะไรบางอย่าง คุณน้ำตาจะไหลกับบางเรื่อง ยังน้ำตาจะไหลกับเรื่องเรื่องนั้นอยู่เลย สำหรับบางคนนะคะ สำหรับบางท่านที่ผ่านมาได้แล้ว สองดาบจะเป็นพลังงานของการที่คุณเข้าสู่ การปิดกั้นความสงบ คือคุณเหมือนคุณรู้แล้ว คุณผ่านมาแล้ว คุณไม่ยอมให้อะไรเข้ามาเป็นเหมือนไม่ยอมให้อะไรเข้ามาเป็นมลพิษในจิตใจของคุณอีกต่อไปแล้ว อะไรก็ตามที่จะเป็นขยะ เป็นมลพิษ เป็นสิ่งที่มารบกวนจิตใจของคุณ คุณจะขจัดปัดเป่าออกไปได้เร็วมากนะคะ คือใครที่ผ่านช่วงเวลาค่ำคืนอันมืดมิดในจิตวิญญาณของคุณมาได้แล้วนะ คุณจะคลี่คลาย คุณจะปลดล็อก คุณจะเหมือนเขาเรียกว่ามีเครื่องมือ มีองค์ความรู้ คุณมีองค์ความรู้ในการที่คุณจะจัดการรับมือกับปัญหากับสภาวะจิตที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ดีมากๆแล้วนะคะ ณ วันนี้นะ ไพ่ใบที่ 5 ที่คุณได้ พลังงาน ว้าว พลังงาน 9 เหรียญนะคะ 9 เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ที่แม่หมอรู้สึกแบบชอบมากๆเลยนะ เพราะว่า 9 เหรียญเป็นพลังงานของการที่คุณเหมือนสวยเจิดจรัสออร่าสดใสหล่อมีสง่า คุณสง่างาม คือคุณเป็นคนที่มีความน่าเคารพน่าเชื่อถือพูดอะไรสิ่งใดคนก็ฟัง คุณมีเงินทองที่มั่นคงนะคะ มีพลังงานของการที่มีความสุขกายสบายใจในทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตแล้ว คือไพ่ใบนี้เลยนะ เนี่ยบางท่านเองนะ แถวแถวบ้านคุณเนี่ยจะมีทุ่งนาเยอะมาก เวลาข้าวออกเหมือนถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะ คือโอ้โหสีทองเหลืองอร่ามสวยมากเลยแถวบ้านคุณเนี่ยนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีนกที่เป็นนกอะไรนะ นกกระยางขายาว ถ้าแถวไหนที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะ นกที่เป็นนกตัวขายาวๆสีขาวๆไม่รู้ว่านกกระยางหรือเปล่านะ จะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่แม่หมอเห็นพลังงานของคนที่ชอบดอกไม้ ชอบต้นไม้ <laughs> ชอบปลูกต้นไม้มงคล ชอบปลูกดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ บางท่านเองนะ แถวบ้านมีดอกไม้สีเหลือง ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไร แต่เวลาออกดอกนี่ออกดอกแบบเหมือนเต็มต้นเลยอะนะคะ สีเหลืองๆเนี่ยแถวบ้านเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะ เป็นอย่างนั้นบางท่านเองก็เหมือนปลูกไม้มงคล ปลูกดอกไม้นะคะ ที่มีกลิ่นหอมไว้รอบๆบ้านเต็มไปหมดนะคะ พลังงานของคนที่9เหรียญเป็นพลังงานของคนที่ตั้งจิตตั้งใจไว้แล้วนะคะ ว่าจะสร้าง บางอย่าง แม่หมอเห็นพลังงานของคนที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรม สร้างพระ สร้างวิหาร ไปบูรณะสถานที่ที่เป็นสถานที่เก่าแก่ บูรณะวัดบูรณะพระ ซ่อมแซม สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับสาธารณกุศลต่างๆ การบริจาคเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะคะ พลังงานของคนที่เหมือนถ้าสายเทพแม่หมอเห็นพลังงานของคนที่อยากสร้างเทวาลัย หรือได้ร่วมสร้าง มีโอกาสได้ร่วมสร้างเนี่ย เป็นเช่นนั้นนะคะ พลังงานของการเป็นผู้สร้างแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ ไพ่ใบที่6ที่คุณได้นะ พลังงาน Five of Wands คุณต้องต่อสู้กับจิตใจตนเองสูงมากนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าปีที่ผ่านมามันหนักหน่วงแค่ไหนสำหรับคุณนะ แต่คุณต้องต่อสู้กับจิตใจตนเอง อย่างหนักหน่วง ไม่ได้แค่ต่อสู้กับคนอื่นนะ แต่คนที่สู้แล้วแบบมันหนักหน่วงที่สุดก็คือสู้กับใจตัวเองนี่แหละ แล้วคุณเอาชนะมันได้ เพราะอะไรแม่หมอถึงบอกว่าคุณเอาชนะมันได้ เพราะไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดอะซัน คือคุณผ่านมาแล้วนะคะ ผ่านมาแล้ว ในช่วงเวลาที่ผ่านมา บางวันเอาอารมณ์ตัวเองอยู่ บางวันเอาอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละ บางทีมันหงุดหงิดกับสถานการณ์ที่เจอรอบข้างรอบตัวกับคนก็มีนะคะ บางช่วงเวลาที่ผ่านมานะ หรือช่วงนี้อาการในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณ ถ้าใครที่เจ็บป่วยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวภายในเนี่ยหลังเดือนมีนาไปเนี่ย เดี๋ยวคุณจะดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้บางคนนะในเดือนมีนาคมเนี่ย ตั้งแต่กุมภามีนามาเนี่ย คุณจะรู้สึกหลับๆตื่นๆ หรือสะดุ้งตื่นตอนตีสองตีสามตีสี่ บางท่านนะคะ แล้วก็จะมีอาการเหมือนหูอื้อ ได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอะไรก็ไม่รู้อยู่ในหู หรือแบบบางครั้งได้ยินเสียงเหมือนคนแบบสัมผัสพิเศษมันเปิด ตาที่สามมันเปิดอะในช่วงนี้ พลังงานบางอย่างที่ส่งลงมาจากเบื้องบน ส่งลงมาถึงดวงชะตาทุกๆท่านเนี่ยนะ บางท่านเองถ้าจิตไม่ได้นิ่งพอนะคะ จะมีอาการทางร่างกายบ่งบอกออกมาให้เราได้เห็นรับรู้เลยนะคะ แต่มันจะเป็นแค่อยู่ในช่วงนี้ เดี๋ยวพอเข้าเมษาก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าบางครั้งนะโรคเก่าๆที่เคยเป็นมันจะกลับมานะคะ แม่หมอต้องบอกว่าให้ล้างพลังงานให้เคลียร์พลังงานของตัวเอง ในช่วงนี้ในทุกๆวันนะ อย่างเช่น เวลาคุณอาบน้ำคุณจะต้องเหมือนกับว่าตั้งจิตอธิษฐานขอให้น้ำ ขอให้พลังงานของน้ำพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ คือ ขอแสงสว่างเหมือนคุณหลับตาแล้วคุณรู้สึกว่ามีแสงสว่างเป็นสีใสๆสว่างไสวเป็นสีที่คุณชอบก็ได้ ให้มันล้างทุกอย่างแล้วก็ล้างลงไปผ่านน้ำที่คุณอาบในทุกๆวันนะคะ ก่อนนอนคุณก็ต้องเซตโปรแกรมนะคะ ตั้งโปรแกรมจิตของคุณนะคะ ให้รู้สติรู้ตัว ดูรู้ลมหายใจอานาปานสติจนหลับไปทุกครั้งกำหนดจิตในการตื่น แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างจะคลี่คลายเบาบางนะคะ พลังงานไพ่ใบที่ 7 ที่คุณได้ ว้าว โอ้โหนะคะ ไพ่ราชาโชคนะ The Emperor เลข 4 ใครมีเลข 4 ในดวงนะ ต้องบอกว่า ต้องเคยมีคนทักคุณอะนะคะว่าคุณมีของเก่าของเดิมติดตัวมา คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือคุณเคยไปให้สัจจะอธิษฐานจิตสิ่งใดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ แล้วเชื่อแม่หมอเลยนะว่าคุณสำเร็จ คำตอบคือคุณสำเร็จแน่นอนนะคะไพ่ราชาโชคกำลังมาหล่นทับดวงชะตาของคุณแล้วนะบัดนี้นะคะ ไพ่ใบที่ 8 ที่คุณได้ไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานที่ต้องบอกว่า อิสระ อิสรภาพนะคะ The Fool เป็นเลข 0นะ เป็นการ set zero ในชีวิตของตนเองนะคะ พลังงานของการที่แบบ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ตอนอายุเท่าไหร่ก็ตาม แม่หมอไม่รู้หรอกว่าคุณอายุเท่าไหร่ แต่เชื่อแม่หมอนะว่าทุกๆวันในชีวิตมันก็คือการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนั่นแหละนะคะ ทุกวินาทีทุกขณะจิตนะ มันเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอด เพราะว่าจิตมันเกิดดับเกิดดับ มันไม่มีจริงๆ เวลามันไม่มีอยู่จริง มันมีแค่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เท่านั้น อย่าไปยึดติดกับอดีต อย่าไปกังวลกับอนาคตมากจนเกินไปนะคะ ให้อิสระกับตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำบ้าง พักบ้าง ถ้าเหนื่อยก็พักบ้าง เหนื่อยไหม ไหวไหม พักบ้างนะ บางครั้งนะคะ การพักมันอาจจะไม่ใช่การที่ เราจะต้อง โอ้โหนะคะ เสียอะไรไป มันจะพักไม่ได้อะไรเงี้ย การพักบางครั้งมันเป็นแค่การบางทีตื่นขึ้นมาแล้วไปนั่งจิบกาแฟ ดูนกร้อง ดูมองดูท้องฟ้า แม่หมอเนี่ยเป็นคนที่ชอบมองดูท้องฟ้า ขอพรจากท้องฟ้า <laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นนะ ทำทุกเช้าเลยค่ะ ขอบคุณ แล้วแม่หมอจะตื่นมาจะขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว ยิ้มให้กับท้องฟ้า รู้สึกขอบคุณ รู้สึกส่งพลังงานความรักออกไป ทั้งจักรวาลทั่วสากลโลกเลยนะ แม่หมอจะทำแบบนี้ ทุกๆเช้าเลยนะคะ ชอบมองดูท้องฟ้าตอนเช้าๆ เหมือนนั่นแหละก็เป็นการพักและพักจิตพักใจ เหมือนพักจิตพักใจด้วยการที่ทำให้ความรู้สึกของเรารู้สึกว่า มีณขณะจิตหนึ่งที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรเลย ปัญหาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไรเลยนะคะ ขณะจิตหนึ่งนั้นความรู้สึกแบบนั้นนะ มันจะทำให้คุณดึงดูดพลังงานที่เป็นพลังงานที่ดี ความโชคดี สิ่งต่างๆที่มันเป็นพลังงานของการยกระดับขั้นสูงนะ มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณมากๆนะคะ ณ เวลานั้นนะ ลองดูนะคะ ไพ่ใบที่ 9 ที่คุณได้ ไพ่ราชาถือไม้ ราชาถือไม้แม่หมอมั่นใจนะว่า วันนี้นะคะ รางวัลพิเศษของขวัญพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนถ้ารอเงินอะไรจากงานที่คุณทำ คุณจะได้ บางคนรอการตกเบิกจากเงินอะไรบางอย่างอยู่ เงินเกษียณหรือ จากงานบางอย่างที่มันแบบอาจจะยังไม่จบดีล มันยังไม่ปิดดีลนะคะ พลังงานของการที่ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ <laughs> จะได้รับรางวัล จะได้รับการเชิดชู จะได้รับ การที่คุณ ได้มีผลงานนะคะ ได้มีผลงานให้คนเขาได้เห็นว่าคุณมีศักยภาพนะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการคัดเลือก สอบก็สอบผ่านนะคะ พลังงานของคนที่สอบก็สอบผ่าน พลังงานคนที่ ถ้าการงานของคุณณเวลานี้นะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะ จะมีชื่อเสียง คนจะรู้จักคุณมากขึ้น ลูกค้า จะให้ความมั่นใจกับคุณมากขึ้นนะคะ เป็นอย่างนั้นนะ พลังงานของคุณคือมีพลังงานความมีออร่า มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเกิดขึ้นในดวงชะตา อัศวินถือไม้นะคะ อัศวินถือไม้เป็นพลังงานของการส่งข่าวดี คุณจะได้รับข่าวดีได้ยินข่าวดีจากใครบางคนที่จะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้ เป็นคนที่คุณรอคอย เป็นสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะได้รับการติดต่อมาเร็วๆนี้แน่ๆนะคะ รางวัลพิเศษที่คุณจะได้รับเนี่ยแม่หมอมั่นใจเลยนะว่าจะเป็นข่าวดี สิ่งที่คุณอยากได้ยิน สิ่งที่คุณอยากจะเหมือนอยากจะผ่านเรื่องนี้ อยากจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ <laughs> รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ ความโชคดี รางวัลพิเศษ ให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งนั้นนะคะ คือไพ่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะ ว่าเป็นไพ่ The Sun The Sun คือความโชคดีความมหัศจรรย์ใจในชีวิตทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ทุกเรื่องที่คุณปรารถนาต้องการนะคะ ที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามาถึงดวงชะตาของคุณแล้ว ไพ่ The Sun ไพ่เด็กถือเหรียญขออธิษฐานจิต ให้เป็นจริงอย่างที่ไพ่ขึ้นมา ให้คุณอธิษฐานจิตกับพลังงานไพ่แม่หมอในวันนี้ได้เลย เพราะไพ่ The Sun ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก หมายความว่าดวงคุณเปิดแล้ว ประตูโชคประตูทรัพย์ พลังงานของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความโชคดีรางวัลใหญ่ของขวัญพิเศษที่คุณอยากได้ที่คุณรอคอย ให้คุณตั้งจิตให้นิ่ง แล้วหลับตาอธิษฐานจิตกับพลังงานไพ่ของแม่หมอณวันนี้ แม่หมอเชื่อมั่นมั่นใจว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนา จะเกิดขึ้นในเร็ววันฉับพลันทันใจ จริงแท้แน่นอน แม่หมอมั่นใจมาก เพราะว่าพลังงานไพ่ชัดมากๆ พลังงานไพ่ขึ้นมาชัดตั้งแต่ใบแรกเลข 19 คนที่มีเลข 19 ในดวง เลข 1 เลข 9 ในดวง คนที่มีเลข 0 คนที่มีเลข 4 คนที่มีเลข 6 แล้วก็พลังงานไพ่ของคนที่มีเลข 5 นะ ใครที่มีตัวเลขเหล่านี้ในดวง เข้ามาฟังแม่หมอวันนี้เตรียม <laughs> เตรียมนะคะ เตรียมรับของขวัญชิ้นใหญ่ เตรียมรับรางวัลใหญ่กันได้เลยนะคะ รอรับฟังข่าวดีจากทุกๆท่านนะ และแม่หมอเชื่อว่าบุญกุศลที่คุณได้สร้างได้ทำกำลังมาหนุนนำดวงชะตาคุณอยู่ จริงแท้แน่นอนนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน สาธุอนุโมทนาสาธุน้อมรับพลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ